สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับสาว Rissty พาเลาะ ในช่อง YouTube เนาะมื้อนี้สาว Rissty พาเลาะอ่ามา ไหว้พระขอพรที่วัดถ้ำแสงเพชรนะคะ ตอนนี้อยู่ถ้ำแสงเพชรข้างบนค่ะ สาว Rissty พาเลาะจะพา เอฟ ซี ไป ไหว้พระขอพรด้วยกันนะคะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาค่ะ ไหว้พระขอพร ที่ถ้ำแสงเพชรนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะกับสาว Rissty พาเลาะ วันนี้เนาะวันนี้เวลานี้เวลาช่วง ประมาณ บ่ายสามโมงแลงนะคะ กับสาว Rissty พาเลาะ เฮากลับมาเบิ่งนำกันค่ะ เป็นที่ท่องเที่ยว ที่หนึ่งนะคะ ที่ของจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ ตามสาว Rissty พาเลาะมากค่ะ เอฟ ซี นะคะเฮากะสิมาเบิ่ง นำกันค่ะ อ่าตรงนี้สวยงามมากนะคะ อยู่บนภูเขานะคะ เอฟ ซี อ่าผู้ใดผ่านไปผ่านมากกระแบะเขาใดค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ที่วัดถ้ำแสงเพชรค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี ตามสาว Rissty พาเลาะมากค่ะ แดดฮ้อนเนี่ยจักหน่อยเนาะตาติพะเลาะมาย่ำ บ่ายๆแรงๆค่ะ เอฟ ซี นะคะ ตรงนี้จะสวยมาก มีศาลาไหว้พระ ตรงนี้ก็เป็นศาลาไหว้พระเหมือนกันค่ะ เอฟ ซี แล้วก็สวยงามพร้อมนะคะ มีองค์พญานาคสวยงามมากเลย นะคะ อยู่ที่อำนาจเจริญค่ะอำเภอเมืองนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดผ่านไปผ่านมาค่ะ แวะเข้ามาได้ค่ะ อันนี้คือเป็นอนุสรณ์นะคะ ตามความเชื่อค่ะ เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะ ตามความเชื่ออนุสรณ์นะคะ นี่ค่ะ พระปรางนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็สวยงามนำเนาะค่ะ หม่องไหว้พระขอพรนะคะ สาว Rissty พาเลาะมานะคะ เมื่อนี้ข้างบนก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้สาว Rissty พาเลาะขออนุญาตไหว้พระขอพรก่อนนะคะ เอฟ ซี ให้ดูบริเวณรอบๆซะก่อนเนาะ นี่ค่ะ